สวัสดีครับ สบายดีบ้านและที่ดินครับ วันนี้แอดไก่นะฮะมาคนเดียว พาพี่ๆนะครับมาดูที่ดินอีกแปลงนะครับที่บ้านหนองเบนเป็นที่สวนนะครับแล้วก็เป็นที่นาด้วยครึ่งหนึ่งนะครับภายในสวนนี่จะมีบ่อนะครับขุดบ่อไว้ให้แล้วเนี่ยฮะข้างหลังผมนะครับห้าบ่อนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาหมอ พันธุ์นะครับเก่าเนาะตอนนี้ก็เจ้าของสวนก็ไม่ได้ทำเองนะฮะถึงจะขายนะครับแล้วก็การเดินทางนะฮะจะมาจากไอ้สี่แยกพังโคนบ้านเราเนี่ยประมาณแปดกิโลนะครับเข้ามาแล้วก็มองซ้ายมือนะฮะจะเห็นเป็นไอ้ศาลาทางเข้าบ้านหนองเบนฝั่งไฮหย่องนะฮะเข้ามาประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับตามเส้นทางก็จะเจอกับหัวสะพานนะครับก็จะมีทางสาธารณะนะฮะเป็นทางลูกรังนะครับตรงเข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่ดินของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ดินแปลงนี้กันนะครับไป ที่ดินแปลงนี้นะฮะเป็นที่ดินเนื้อที่หกไร่กับห้าสิบสองตารางวานะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองเบนอำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนครบ้านเราเองนะครับเป็นที่สวนครึ่งหนึ่งนะฮะประมาณสามไร่นะครับแล้วก็สวนที่เป็นสวนนี่ก็จะขุดบ่อไว้ให้แล้วนะฮะห้าบ่อนะครับแล้วก็แบ่งเป็น ที่นานะครับอีกสามไร่นะครับเป็นที่นาแปลงเดียวนะฮะแปลงใหญ่เลยรถไถรถ เกี่ยวข้าวรถดำนาลงได้เลยนะฮะที่เนี่ยคือแล้วก็จะเป็นที่ดินหน้ากว้างนะฮะประมาณร้อยเมตรนะครับด้านหน้านะครับเป็นที่ดินที่ติดกับทางสาธารณะนะครับแล้วก็ติดกับห้วยจิบแจบนะฮะที่ดินที่นี่นะครับอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็ จะมีน้ำให้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ เห็นไงนะฮะที่ดินแปลงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์นะครับมากๆนะฮะและก็เหมาะมากๆที่จะทำเป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวนการเกษตรนะครับเอาไว้อยู่กันตอนเกษียณนะครับ ออมองว่าที่ดินบ้านหนองเบนเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ สูงนะฮะอยู่ใกล้น้ำนะครับการเดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ใกล้กับอำเภอพังโคนเราเนี่ยแค่นิดเดียวเอง นะฮะเข้าไปก็ ห้างนะฮะบิ๊กซีมีใช่ไหมครับโลตัสมีนะครับคืออำเภอพังโคนเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ระหว่างไอ เดินทางระหว่างสกลกับอุดรเนี่ยนะฮะคือไปมาสะดวกมากนะครับเข้าสกลก็ใกล้นะฮะประมาณห้าสิบโลไปอุดรก็ไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้สนามบินนานาชาตินะครับค่าตั๋วเครื่องบินนิดเดียวนะฮะมาจับจองกันนะครับที่ดินแปลงนี้สวยมากๆครับวันนี้แอดไก่นะครับลาเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับที่เพจของเรานะครับสบายดีบ้านและที่ดินครับ ขอบคุณครับ